ถ้าถึงขั้นปรมัตถบารมีขั้นนี้เอาชีวิตเป็นเดิมพันเช่นอย่างพระมหาชนกสมัยที่พระพุทธองค์ได้เกิดเป็นพระมหาชนกสมัยนั้นเรื่องใน อรรถกถาท่านอธิบายว่าพระพุทธองค์ที่เป็นพระชนกเนี่ยพระมหาชนกนี่เป็นพ่อค้า สมัยนั้นก็มีการค้าขายบรรทุกสินค้าจากอินเดียเนี่ยจากชมพูทวีปมายังสุวรรณภูมิก็คือประเทศไทยเอาสินค้ามาขายยังสุวรรณภูมินี่ในมหาสมุทรอินเดียที่จะแล่นมาเมืองไทยเนี่ยมาแหลมอินโดจีนนี่คลื่นมันก็แรงปรากฏว่าเรือแตกกลางทะเลแตกชนิดที่ยังมองไม่เห็นฝั่งสมัยนั้นก็ค้าเรือใบใช้เรือสำเภาระหว่างเรือแตกอยู่ลูกเรือทุกคนก็พยายามเอาตัวรอดบางคนก็ทอดอะไรตายอยากในชีวิตก็จมน้ำตายไปจมไปทีละคนทีละคนแต่พระมหาชนกนี่ไม่ยอมหยุดว่ายอยู่ตลอดเวลาว่ายน้ำอยู่เรื่อยประคองตัวอยู่เรื่อยไม่ยอมหยุดทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งในเรื่องกล่าวว่าในขณะนั้นก็มีนางเมขลาซึ่งเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชมาเห็นก็เปล่งเสียงขึ้นว่านี่ใครหนอมองไม่เห็นฝั่งก็ยังอุตส่าห์ว่าอยู่ได้ ท่านเห็นประโยชน์อะไรจึงพยายามว่าอยู่อย่างนี้คือทะเลนะมันกว้างมหาสมุทรมันกว้างใหญ่มองไม่เห็นฝั่งและว่ายมันจะไปถึงฝั่งได้อย่างไรกำลังมนุษย์ไม่มีทางที่จะถึงฝั่งต้องจมน้ำตายแน่นอนเมื่อหมดกำลังแล้วก็ต้องจมน้ำตายเปล่งเสียงขึ้นอย่างนี้ให้ได้ยินพระมหาชนกก็ได้ยินคิดว่าเอ๊ะนี่ใครกันเนี่ยเพื่อนเราก็ไม่มีเลยสักคนจมน้ำตายไปหมดแล้วนี่เสียงอะไรดังขึ้นมาก็เห็นนางเมขลาลอยอยู่บนฟ้า ก็แหงนหน้าตอบไปว่า เราเนี่ยได้พิจารณาเห็นวัฏจริยาของโลกเราได้พิจารณาเห็นวัฏจริยาของโลกและผลของความพยายามถึงจะไม่เห็นฝั่งเราก็จะพยายามว่าย นางเมขลาก็ตอบว่าฝั่งทะเลเนี่ยมันลึกหาประมาณไม่ได้ทั้งกว้างขวางมองไม่เห็นฝั่งความเพียรของลูกผู้ชายอย่างท่านเนี่ยก็เป็นความเพียรที่เปล่าประโยชน์ไม่ทันถึงฝั่งล็อกเดี๋ยวท่านก็ต้องจมน้ำตายพูดอย่างนี้พระชนกก็ตอบอีกบอกคนที่ขยันนี่ถึงจะตายก็ชื่อว่าตายอย่างไม่มีหนี้คือไม่ถูกใครๆติใครๆก็ติเราไม่ได้ถึงเทวดาอินพรหมก็ติเราไม่ได้บอกคนที่ทำกิจตามหน้าที่ของตนแล้วเป็นคนไม่ต้องเดือดร้อนในภายหลังบอกถึงจะตายด้วยความเพียรก็ตายอย่างคนที่ไม่เป็นหนี้นางเมขลาก็ตอบอีกบอกการงานใดยังไม่ถึงที่สุดด้วยความขยันหมั่นเพียรการงานนั้นก็ไร้ผลมีความลำบากคนที่ทำความเพียรอย่างนั้นจะมีประโยชน์อะไรพระมหาชนกก็ตอบอีกบอกดูก่อนนางฟ้าผู้ใดรู้ชัดว่าการงานนี้ยังไม่ถึงที่สุดด้วยความพยายามแล้วไม่ป้องกันอันตราย ชื่อว่าไม่รักษาชีวิตของตนถ้าผู้นั้นละความเพียรในฐานะเช่นนั้นเสียก็ต้องเห็นโทษของความเกียจคร้านทันทีดูก่อนนางฟ้าคนบางคนในโลกนี้เห็นที่หมายแล้วจึงประกอบการงานงานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามผู้ประกอบย่อมเห็นผลประจักษ์แล้วมิใช่หรือดูสิท่านคนอื่นๆที่ไม่ว่ายน้ำตายไปหมดแล้ว เราคนเดียวที่พยายามว่ายอยู่จึงรอดอยู่ได้แถมยังได้เห็นนางฟ้า หน้าขาวเป็นนวลใหญ่เช่นท่านเสียอีกเรานี่แหละนางฟ้าจะพยายามจนสุดกำลังจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามเถิดตอบแล้วก็จีบนางฟ้าก็ด้วย ทั้งที่จะตายแหละไม่ตายแหละนางฟ้าก็ตอบว่า ท่านผู้ใดที่มีความพยายามโดยธรรม ไม่จมน้ำตายในทะเลลึกนี้ทั้งกว้างและลึกเห็นป่านนี้ด้วยความเพียรของลูกผู้ชายนั้นท่านผู้นั้นจงไปถึงที่หมายเถิดนางฟ้าศรัทธาเมื่อศรัทธาแล้วก็อุ้มพระมหาชนกไปส่งถึงฝั่งรอดตายเพราะนางฟ้าช่วย นี่เป็นอานิสงส์ของความเพียรซึ่งเป็นวัตตจริยาของโลกที่พระโพธิสัตว์ยึดมั่นมาได้แก่พระพุทธเจ้าของเราในสมัยที่เกิดเป็นพระมหาชนกความเพียรอย่างนี้คือปรมัตถบารมีเป็นวิริยะปรมัตถบารมีแม้แต่จะเอาชีวิตเข้าแลกก็ไม่ละทิ้งความเพียรก็ถือว่าถ้าตายโดยไม่ใช้ความเพียรซะแล้วก็เหมือนคนเป็นหนี้เราเพียรจนถึงที่สุดแม้จะตายก็ตายอย่างลูกผู้ชายที่ไม่เป็นหนี้ท่านก็ใช้ความเพียรจนถึงที่สุดทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งนี่คือวัตตจริยาของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญมาเป็นพุทธการกธรรมข้อที่5หรือเป็น บารมี ข้อที่5ที่ได้ทรงอบรมมาเพื่อให้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณฉะนั้นสาธุชนที่จะหล่อหลอมใจคือเราจะฝึกฝนตัวเราเนี่ยก็ต้องใช้ความเพียรให้หนักไม่ว่าท่านทั้งหลายจะทำอะไรก็ตามจงใช้ความพยายามให้ถึงที่สุดอย่าคิดว่ามันสุดแล้วตราบใดที่ท่านยังไม่ตายเพราะความเพียรความเพียรนั้นยังไม่ถึงที่สุดบอกถ้ายังไม่ตายเพราะความเพียรแล้วยังบอกว่าที่สุดแล้วไม่ได้บอกแม้พยายามแล้วพยายามถึงที่สุดแล้วก็ยังไม่สำเร็จไม่ได้ คำกล่าวเช่นนั้นจะไม่ถูกต้องถ้าถึงที่สุดแล้วแม้แต่ตายแล้วบางทีเขายังไม่เรียกเลยว่าที่สุดของความเพียรแล้วแม้ชีวิตจะตายแล้วเป็นที่สุดของผู้นั้นเท่านั้นเองแต่ว่าจะต้องใช้ความเพียรต่อไปให้สำเร็จให้ได้ถ้าเราหล่อหลอมใจอย่างนี้แล้วก็จะทำอะไรก็มันก็สำเร็จจะจับอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็สำเร็จเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรทุกชนิดน่ะถ้าท่านไม่มีความเพียรแล้วทำไม่สำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานทางโลกหรืองานทางธรรมงานเพื่อตัวท่านหรือเพื่อส่วนรวมทุกชนิดจะต้องมีอุปสรรคจะต้องมีเครื่องบั่นทอนกิจการทุกชนิดที่ท่านทำเว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะ จะมีความเพียรทำให้สำเร็จหรือไม่มันจะมีปัญหามีอุปสรรคนานาประการแต่ถ้าเราใช้ความเพียรถึงที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่ทำให้สำเร็จจะต้องสำเร็จลงได้ในวันหนึ่งเราสามารถนำหลักธรรมข้อนี้ไปใช้ได้ทุกชนิดในกิจการทุกอย่างที่ท่านกระทำและถ้าทำอย่างชนิดที่ไม่เคยทิ้งความเพียรเลยถึงแม้ว่าความเพียรนั้นมันจะไม่มีทางสำเร็จก็คงจะมีคนช่วยอานิสงส์ย่อมมีเหมือนพระมหาชนกไหว้ทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งแต่ก็ยังไหว้อยู่อานิสงส์ก็คือได้นางฟ้าช่วยถ้าเราใช้ความเพียรจริงๆก็เชื่อว่าเทวดาก็คงจะช่วยเหมือนกันทั้งๆที่มันไม่มีทางที่จะสำเร็จแต่เราไม่ทิ้งความเพียรเสียเทวดาก็ช่วยให้สำเร็จเทวดาในที่นี้ก็อาจจะเป็นเทวดาในโลกมนุษย์ก็ได้ถ้าเราจะเอามาใช้มาดัดแปลงใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั้นคนที่มีความเพียรจริงๆจะต้องมีคนดีเห็นและคนดีนั่นแหละจะช่วย จะมีผู้เห็นประโยชน์และก็ช่วยผู้นั้นน่ะคือเทวดา เราก็ถือว่าคนช่วยเรานั่นคือเทวดาเทวดามาโปรดแล้วช่วยให้งานที่เราใช้ความพยายามเหลือเกินเนี่ยได้บรรลุถึงซึ่งความสำเร็จผู้นั้นก็เป็นเทวดาถ้าคนช่วยเป็นผู้ชายผู้นั้นคือเทพบุตรถ้าคนช่วยเป็นผู้หญิงผู้นั้นคือเทพธิดา นางฟ้า ช่วยให้สำเร็จแต่เราต้องใช้ความเพียรอย่าให้สำเร็จโดยไม่พยายามอะไรเพราะคนที่ไม่พยายามทำอะไรเลยนั้นและก็มุ่งหวังที่จะให้สำเร็จประโยชน์นั้นเป็นคนที่ไม่ได้ประพฤติธรรมไม่เรียกว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมผู้ประพฤติธรรมนั้นจะต้องใช้ความเพียรด้วยและความสำเร็จก็จะเกิดนี่เป็น บารมีข้อที่5ที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญมาขอให้เราได้พยายามอบรมบ่มนิสัยหล่อหลอมลูกหลานของเราตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วก็หล่อหลอมตัวเราทุกคน ด้วยวิริยะบารมีข้อนี้ก็จะเป็นปัจจัยต่อไปในภพอื่นๆไม่ใช่แต่เฉพาะนี้ภพหน้าต่อไปก็จะเป็นปัจจัยไม่สิ้นสุดจนกว่าจะได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานวันนี้การบรรยายพระสุตตันตปิฎกเรื่องบารมี10 ทัศก็พอสมควรแก่เวลา